ครับวันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ หน้าตลาดแล้วครับ หน้าตลาด วันนี้อากาศดีครับ เหมือนฝนจะตกหรือเปล่าไม่รู้ครับ นี่ครับ อันนี้หน้าตลาดครับ อันนี้ประมาณหกโมงกว่าครับหกโมงครึ่งประมาณนี้ครับ อันนี้วันนี้เราจะพาเดิน นี่ครับ อันนี้ซอยที่สองนะครับ จะเดินซอยที่สองครับ นี่หน้าตลาดแล้วครับ ฝั่งนู้นก็เป็นตลาดนะครับ ตลาดดีๆสองครับ นี่ครับ ลงมาได้ครับ เมื่อวานเราดูดูซอยที่หนึ่งไปแล้วนะครับ ซอยแรกครับ ซอยนั้นนะครับ นี่ครับ ซอยนี้เราดูไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะดูซอยที่สองครับ ว่ามีร้านอะไรกันบ้างนะครับ Pongลูกชิ้นปลา Channel สวัสดีครับพบกับพ่อค้าหน้าหวานเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะพามาเดินตลาดครับ วันนี้เป็น เราจะมาเดินซอยที่สองครับ วันนี้ ซอยที่สองแถวที่สองนะครับ มาครับเรามาเดินซอยที่สองกันครับ วันนี้ อันนี้อยู่หน้าตลาดนะครับ อยู่หน้าตลาด นี่ครับ อันนี้ซอยที่สองนะครับ ซอยที่สอง มาหน้าตลาดเลยนะครับ หน้าตลาดก็จะซอยที่สองจะเป็นร้านแรกเลยนะครับ อันนี้จะเป็นร้านลอตเตอรี่ครับ ร้านลอตเตอรี่ อันนี้เป็นร้านยำ ร้านยำพี่เก๋นะครับ พี่เอครับ เวฟแอนแวนยำมั่วนะครับแซ่บอร่อยนะครับ นี่ มีมีทุกเมนูนะครับ ไม่รู้เสียงได้ยินหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับ ร้านยำหน้าตลาดเลยนะครับ ซอยที่สองนะครับ มาได้นะครับ ที่เขามีทุกยำเลยนะครับ นี่ ใหม่ๆสะอาดครับ ครับ ของของพี่เขาเริ่มหมดแล้วครับ ขายดีมากครับ พี่เขาอยู่ข้างหน้าเลยครับ ซอยที่สองครับ นี่ครับ เดินลงบันไดนี่ครับ มาซอยที่สองเจอเลยนะครับ นี่ครับ ร้านพี่ครับ จี๊ดจาดนะครับ นี่ มาได้นะครับ พอดีมีลูกค้าอยู่นะครับ ก็จะถ่ายให้ดูนิดๆ มีทุกอย่างเลยนะครับ มีทุกอย่างเลยนะครับ ใช่ โทษนะครับ ได้รู้นี่ครับ พี่ก็มีทุกอย่างแต่หมดแล้วครับ มีมีหอยหอยแครง นี่ราคานี้ไม่แพงนะครับ ไม่แพง นี่ครับ ติดกับร้านข้างหลังร้านน้ำปั่นพี่เก๋ครับ เมื่อวานนี่ครับ มาได้นะครับ ตลาดนัดครบวงจรรังสิตนครนายกห้าสิบหกครับ ข้างหน้าเลยนะครับ อันนี้จะเป็นร้านซูชิครับ ไม่มาครับร้านซูชิ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นร้านลอตเตอรี่ครับ มาได้เลยนะครับ ใครที่เดินเสียงจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ ใส่แมสครับ คนจะเยอะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นร้านสลัด สลัดอาริยาสลัดนะครับ มีทุกทุกอย่างเลยนะครับ สะอาดมากครับ นี่ครับ นี่ สะอาดสะอาดครับ มาได้เลยนะครับ ตลาดนัดครบวงจรครับ มีมีทุกน้ำเลยครับ เลือกได้เลย ครับ ใช่ครับ อ่า ครับ มีทุกอย่างเลย สั่งได้เลยครับ นี่ผมจะชอบกินอันสีม่วงๆครับ แต่ก่อนมาซื้อกิน กิน อ่า ไม่มีน้ำตาลเนี่ยสีม่วงครับ ใช่ครับ มีเยอะครับ นี่จะหมดแล้วนะครับ จะหมดแล้ว แวะมาได้นะครับ ตลาดครบวงจรครับ ซอยที่สองนะครับ นี่ครับ ไม่แพงนะครับ อันนี้สลัดซีฟู้ดครับ สลัดโลครับ นี่ครับ น่าทาน ใครที่ที่ชอบสลัดนะมาได้เลยนะครับ เยอะมากครับ นี่ครับร้าน มีไลน์มีเบอร์นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ สั่งได้เลยนะครับ เราก็มาดูข้างหลังครับ ข้างหลังจะเป็นไก่ทอด นี่ครับ อันนี้ไก่ทอดครับ อันนี้กินบ่อยอยู่ครับ มาบ่อยอยู่กินบ่อยร้านพี่เขา <laughs> มากินบ่อยอยู่ นี่ครับ พี่เขาทอดใหม่ๆเลยนะครับ จะชอบกินเครื่องในครับ นี่ แวะมาได้นะครับ ตลาดครบวงจรครับ รังสิตนครนายก ห้าสิบหก นะครับ ปากทางเข้าวัดจันทร์สุขครับ อันนี้เป็นซอยและซอยที่สองครับ เดินเข้ามาเลยครับ เจอเลยครับ ไก่ทอดอิสลามปากใต้นะครับ แวะมาได้นะครับ อร่อยครับ อะไรนะครับ
อร่อยจังเลย
อร่อยนะครับ นี่ร้านป้าแดงครับ ร้านป้าแดงนะครับ
กินแล้ว
อันนี้เป็นร้านประจำครับ ช่วงนี้จะไม่ค่อยมา เพราะว่ามัวแต่ไลฟ์สดนะครับ ไม่มีคนเดิน อ่า ได้ได้เดี๋ยว นี่ครับ ต้นตำรับยำกบเลยนะครับป้าแดงครับ นี่ป้าแดง
อร่อยสั่งนะเออคงได้เลย
สั่งได้เลยนะครับ สั่งออนไลน์มาเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวจัดการให้ครับ นี่ครับ ยำกบนะครับ อร่อยจริงๆครับ
พี่สาวตำเอง
ใช่นี่ ป้าเขาขายมานานยำแบบอร่อยมาก นี่ครับ ใช่กับข้าวครับ นี่ นี่ของชอบ ของชอบคือผัดหอยลายนี่ครับ ผมมากินบ่อยมากผัดหอยลาย แต่ช่วงนี้มันไลฟ์สดมันไม่มีเวลามาซื้อเลยครับ แต่ก่อนจะมีน้องขายนี่มันจะเดินไป น้องมันไม่อยู่แล้ว นี่ครับ ป้าแดงขายไม่แพงนะครับ ไม่แพงนะครับ ราคากันเองนะครับ สี่สิบ ห้าสิบ สี่สิบ ได้หมดครับ ไม่แพงนี่ป้าแดงน่ารักครับ มีทุกอย่างมากินบ่อยครับ ร้านป้าแดง กินแกงกินผัดหอยลายอร่อย ใช่ครับ ใช่ อ่าทำเองหมดนะครับ นี่ป้าแดงมาได้เลยนะครับ แกงป้าแดงครับ ติดต่อได้เลยครับ นี่อันนี้ป้า ป้าขายหอย เออ ลวกสดๆเลยนะครับ หอยแมงภู่ครับ แต่ตอนนี้เงียบมากใช่ไหมป้า เงียบมาก วันนี้เงียบมาก ยายนั่งเฉยๆเลยนะครับ นี่ครับ เออ ตัวใหญ่มากนะครับ หอย
แล้วแล้วสดได้ขายดีๆหน่อย
มาได้นะครับ มาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าได้นะครับ ตลาดนัดครบวงจรครับ อันนี้ซอยที่สองนะครับ ซอยที่สองหน้าซอยเลยนะครับ นี่
เนี่ยไม่ไลฟ์สดเลยไม่ยอมมาหาบ้างเลย
เออ นี่ครับ มาอุดหนุนป้าได้นะครับ นั่งหงอยเหงากันทุกทุกร้านเลยครับ นี่ครับ แล้วเราก็มาข้างหลังครับ อันนี้จะเป็นร้านหมูสะเต๊ะนะครับ หมูสะเต๊ะ ร้านหมูสะเต๊ะพี่เขา นี่ครับ เป็นทำเป็นชุดไว้เลยนะครับ ชุดได้เลย สั่งได้นะครับ สั่งได้ นี่มีเบอร์โทรให้ด้วย ติดต่อได้เลยนะครับ นี่ พี่เขามี มีขนมปังขายด้วยนะครับ แวะมาได้เลยนะครับ ตลาดครบวงจรครับ หรือว่าสั่งได้นะครับ ตามเบอร์โทรนี้เลยครับ นี่เบอร์โทร นะครับ อันนี้เป็นแถวแรกนะครับเออซอยที่สองครับ ข้างหน้า อันนี้ อันนี้จะเป็นร้านยายนะครับ ร้านแม่ปลา อันนี้ปลานิลทอดตัวใหญ่นะครับ ไม่แพงนะครับ ตัวละหกสิบบาท น้ำจิ้มอร่อยครับ น้ำจิ้มอร่อยมาก ปลา ปลาทอดกรอบมากนะครับ กรอบกว่าร้านลูกชิ้นอีกนะครับ ทอดกรอบ กรอบกว่าร้านลูกชิ้นอีกครับ ใหม่ๆร้อนๆเลยครับ นี่ครับ เนี่ยดูได้เลยครับ แวะมาได้นะครับ แวะมาได้เลยนะครับ ตลาดครบวงจรรังสิตนครนายกห้าสิบหกนะครับ ขายไม่แพงครับ ขายไม่แพง กรอบกรอบกรอบยันยันกระดูกเลยครับ ครับนี่นั่งนั่งเหงากันทุกคนเลย ลูกค้าเยอะเกิน ครับ เราก็มาต่อข้างหลังเราเดินไปแล้วนะครับ เราก็มาอันนี้เลยครับ ตอนนี้ผมก็พาเดินดูตลาดนะครับ ประมาณ สี่ล้านห้าล้านได้ครับ เป็นเป็นซอยที่สองนะครับ เพราะว่า เอ่อแบตผมจะหมดครับ แล้วพอดีร้านค้าก็หยุดกันเยอะครับผมก็เลยถ่ายให้ดูได้แค่นิดเดียวครับไม่กี่ร้านครับ เดี๋ยวยังมีอีกเยอะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายไปทีละซอยวันนี้ซอยที่สองครับแต่เป็นข้างหน้าหน้าหน้านะครับข้างหน้าแต่ข้างหลังเมื่อวานถ่ายแล้วนะครับเมื่อวานถ่ายแล้วนะครับซอยข้างหลังครับ ซอยข้างหลังถ่ายแล้วครับซอยที่สองนะครับฝั่งข้างหลังครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้หน่อยนะครับขอบคุณนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ